แต่แต่ตอนนี้มันออกรุ่นใหม่ออก
อ๋อรุ่นใหม่มันออกแล้ว
ผมกะจะเอาเบนลี่
ตัวไหนคันสองนี่เหรอ สู้กันแดด
สู้อะไรถ้าอื่นไม่ดีอ่ะ
ไม่รู้แต่ผมเห็นสภาพมันเนี่ยดี
วันนี้รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มีโอกาส มาร่วมงานประมูลขายทอดตลาดรถยนต์ของกลางกรมศุลกากร ซึ่ง
พร้อมแล้วโอ้โหพร้อมแต่เมื่อวานแล้วนะเนี่ย
ค่ะ ค่ะเมื่อพร้อมแล้วเราจะเริ่มทำการประมูลกันเลยนะคะแสนด้านหลัง
ครับ ขอบคุณมากฮะเปลี่ยนแล้วครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
สิบล้านสามแสนใส่เสื้อสีแดงค่ะหมายเลขหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
ครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าครับ
ค่ะหนึ่งสิบล้านสามแสนบาทสิบล้านสามแสนบาทสิบล้านสี่แสนบาทสิบล้านห้าแสนแสนด้านหลังสิบสี่หมื่นบาทด้านหน้าหนึ่งล้านสี่หมื่นห้าหมื่นค่ะเท่าไหร่คะ
เป็นครับ
หนึ่งล้านห้าหมื่นบาทขอบคุณค่ะหนึ่งล้านห้าหมื่นบาทยกป้ายด้วยค่ะหนึ่งล้านห้าหมื่นบาทหนึ่งล้านห้าหมื่นหกหมื่นไหมคะหกหมื่นต่อไหมคะหนึ่งหนึ่งห้า หกล้านเก้าแสนบาทแล้วไหมคะเลขสวยนะหกเก้าอ่ะ
ที่ ห้าแล้วนะฮะเป็น ซี สองร้อย มาครับ นะ
แปดล้านบาท
ขายแล้วนะ
นับ สามค่ะ
ตกลงขายที่รา